โอ้โห โควิดรอ โอ้ ฮีบหายเลยว่ะ ไอ้ยา ไอ้โคโรนาสีม่วง <laughs> เอา เอามึง เอา อย่าทำอะไรกัน อย่าทำอะไรกัน เดี๋ยวฝนตก อันนี้กู้ 150,000 คู่ 150,000 บ้าบิ่น ตลอดกาลนาน ฮะ อะไร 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 สวย สวยจังเลย โอ้ ป้อแม่กับลูก ใส่เสื้อสีเดียวกั๋นอยู่แล้ว นี่ มานี่กั๋น เดี๋ยวป้อดึงหื้อลูก ดึงหื้อลูก นี่บ่สวยเลยเนี่ย เนี่ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย อะไรวะ อะไรวะ แปมๆ วะ โอ้ย โอเค นี่เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวไปใส่เอาแล้ว เละ เฉาก๊วยสวยจังเลย สีเขียว ตัดสีดำ อันก็สีเขียว ร้อยมงลง มงลงมาแล้ว ไอ้ยา หน้านี้เราจะไม่หนาวแล้ว มันหน้าต่างเป็นจะได้ปะ เฉาก๊วย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยค่ะ